เฮ้ยลูกโป่งมาแล้วเต้ยมาเร็ว
โอ้ย
มาแล้วนะคะมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว อ่าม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 าบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
อุ้ย อุ้ย
จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวก่อน
มีสีอะไรบ้างครับบอกเพื่อนๆสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
อย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบครับ
โอ้
อุ้ย บีบีบี
เดี๋ยวก่อนให้มันใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
อุ้ยอยู่ไหน
ว้าวเย้ เอา ไม่หลุดนะคะ
บ้าบอง
อ่า อ้าว ดึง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 
ปิดน้ำเลย
โอ้ย
ปิดน้ำ ปิดน้ำ
เย้ นี่ไหนให้เพื่อนๆดูซิมีลูกโป่งอะไรบ้างครับ
สีเขียว
สีเขีย
บีบีบี
ว บีบบีบบีบได้ด้วยแล้วนี่สีอะไรครับบอกเพื่อนๆสิ
พิงจับเชือ
พิงพิงบีบได้ไหม
บิมบิม
บีบได้เหมือนกัน
เฮ้ยกโปงดัก
แบ่งเหรอแล้วนี่สีอะไรครับ
สีไว้สีขาวเป็นเมม
อันนี้สีบลู แล้วเนี่ยสีอะไร
สี
สีอะไรครับโพอะไร
สีพ่อพ่อ
โพโพอ๋อแล้วอันนี้ล่ะครับ
สี
สีอะไรครับ
กรีน
สีกรีนอืมแล้วอันนี้ล่ะครับ
สีกรีน
yellow
เยลโล่
เอออันนี้เรามีลูกโป่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ทำไมลูกโป่งเราเยอะจังเลยครับ
มีลูกโป่งช้ำสีไฟ
ฮะ
โอ้พี่ทำไม่เรียบใจ
เยอะแยะเลยนะครับ อ่ะนั่งลงสิ
สี
สีอะไรครับ
ผิง
สีโพโพ
สีพ่อพ่ออ้าไว้สีพ่อพ่อสี
โอเคแล้วสีอะไรครับ
สี อุ้ยอุ้ยไปไหนไปไหนไปไปไหน อ้า เป็น
นั่งลงสิครับ นี่ลูกโป่งเต็มเลย bye bye เพื่อนๆก่อน
บายบายเพื่อน
bye bye ก่อนยิ้มหวานด้วย สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
bye bye
บายบายวิ่
bye bye
ลูกโป่งบู
ได้เล่นลูกโป่งเด็กได้เล่นลูกโป่ง
บ๊ายบายมีลูกโป่งซ้ำสีไฟนี่บีบีบี
บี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 
โอ้ยต้องกิน
นี่ซื้อมาแบบนี้นะคะอะไรยี่สิบห้าบาท
อุ้ย
เด็กก็เลย happy แบบนี้ bye bye เพื่อนๆก่อน ไหน bye bye ที bye bye ก่อนครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเฮ้ย
อ้าวคนนี้ตัวอ่อนนี่
ดุกดิกเหรอ คืออะไรครับบอกเพื่อนๆที่อย่าเอาเข้าปากครับคืออะไรครับ ลูกอะไร
อุ้ยอันนี้ทุกกิน
อันนี้ดุกดิกเว้ย
มาเรากูมีลูกโป่งสีไฟค่ะ
นั่งลงสิครับนั่งลง
อุ้ย
เพื่อนๆมองไม่เห็นนะเอ้า ดุยดุย
ขาด
ขาดไม่เป็นไรเรามีอีกเยอะ
จีบูบุมบีบีบี
ปี ปี
อุ้ยคือเห็นไหม
ถือเบาๆสิ
ฮ่า ไม่กินเนยยกปง
อ่าลูกโป่งกินไม่ได้
โอ้
บอกเพื่อนๆสิ ข้างในลูกโป่งมีอะไรครับ
อุ้ยอันนี้กัน
นั่งลงสิ นั่งลงนั่งลง
กัน โอ้โอ้
อ่าเพื่อนๆมองไม่เห็นนั่งลงก่อน
นั่น จะฉีบื้อจับ พินเหมือนนึเหมือนเดือพินนึจับมือ ปี
มีสีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิครับ
โอ้โอ้
เอ้ยหล่นลงไปเลย
น้ำไม่ดีสีบื้อเหมือนนะเหมือนสีบื้อเลยไหวขาวเหมือนบื้อไหวขาวเหมือน
เหรอ
โอ้โอ้
อุ้ย หล่นลงไปเลย
อุ้ยมันดูสีเขียวบุ้มบี บี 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 นี่เท้าตัวอ่อนนี่ ตุ๊กกี้
ดุกดิกดุกดิก
บี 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 บี
เฮ้ย
นี่นี่
สีเขียว
อุ้ย บ
อ่ะนั่งลงสิลูกนั่งลง
ี โอ้
นั่งลงสิครับซิดาวเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นมีสีอะไรนี่ดูซินี่อะไรเนี่ย นี่มันรั่ว นั่น
โอ้ยเฮ้เฮ้
โอ้ยโอ้ยเลอะมามา
ปีชิ
อ้าวเดี๋ยวก็โดนเพื่อนๆน่ะ
ฮ่าเด็ดดื้อป๊าบ้าในต้นไม้
แม่
ย่า เอ๊ะ แต่เฮ้
นี่มีสีอะไรอีกครับให้เพื่อนๆดูสิ มีสีอะไร
เบม
นั่งลง
หู
มีสีอะไรอีก สีอะไรครับ นั่น
นายเก็บตับพินหัวพี่ตุ๊ก
เอ้ย
วิ่ง บีม บีม บีม
บ๊ายบายก่อน
บี
บ๊ายบายเพื่อนๆไหม
ม บีมจะ